ฟุตบอลยุคใหม่เนี่ยแน่นอนคนคิดถึงทีทีมังกรไฟนักฟุตบอลที่หน้าตาละไม้คล้ายผมห่างกันไม่เยอะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมชายเข็มกลัด สอนรามเทพิทักษ์ เคยเล่นไทยลีกนะ
แต่ก่อนนะบอลนักเรียนเนี่ยมันก็จะมีภาพของคนที่เขาเรียกว่าดาราสมัยเล่นบอลนักเรียนเยอะนะพี่ที่ลงฟุตบอลสยามอ่ะ
ใช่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 โอ้เยอะเยอะเยอะผมถามมาแล้วเขาบอกว่าคนนี้ของจริง
อืม
พี่ธงเนี่ยบอกเลยว่าไอ้เต๋าเนี่ย
อืม
ถ้ามันไม่เลิกเล่นนะ
อืม
มันติดทีมชาติ
อ่า
นี่ธงชัยเขาการันตีมานะ อ้าวเปิดรายการนะครับคุณสุรเดช
ดูคอมเมนต์อยู่ หลังๆนี่คอมเมนต์รักพี่เยอะขึ้นเยอะ
ชื่นชม
ครับ CAMP BALLTHAI นะฮะ
เหมือนครับแล้วมันก็ไปเลย
เจอกัน เหมือนเดิมครับสไตล์แคมปิ้งของเราช่วงหลังนี่ฝนเริ่มซาซาได้ไหม
ครับผม ฝนทำอะไรเราไม่ได้
ครับ
เพราะใจเรามันใหญ่กว่า
ครับผม เยี่ยมเลยพูดไปเรื่อยหลังๆนี่
อ้าว
ของเราพูดไปเรื่อยแล้ว
แคมป์บอลไทยในใจไม่นิ่งทำไม่ได้
ครับผม
เราคุยทั้งเรื่องที่แบบว่าเป็นประเด็นแล้วก็เรื่องที่แบบว่าความหลังอะไรอย่างนี้เราก็สลับกันไป
ฮะ ครับ ถูกต้องถูกต้อง
วันนี้ก็มีเรื่องสบายๆมาคุยกันอีก
ใช่
ใช่ไหม
คุยกันได้สบายๆเป็นสีสัน
เป็นเรื่องที่ก็ เป็นสีสันเป็นสีสัน
สีสันเพราะว่าจริงๆไอ้เรื่องเนี้ยพอมานั่งคิดแล้วผมก็เคยอยู่ในดิวนี่เหมือนกันนะ
ครับ เฮ้ย
เฮ้ยมันเล่นไปนะจริงผมเคยทำ
จริงเหรอ คุณเกือบเป็นดาราเลยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> เป็นดาราเลยพูดไปเรื่อย
ก็คุณบอกคุณอยู่ในดิวไง
ก็คือผมเป็นคนทำให้ดิวเนี้ยเกิดขึ้น
เหรอ โอ้ยแอคเลยเว้ย
<laughs>
เราจะคุยเรื่องของ ดาราบ้าบอลแต่อาจจะไม่ได้จำกัด
แค่ศิลปินดารา
ความว่าเป็นศิลปินดาราแต่หมายความว่า
ครับ
คนมีชื่อเสียงที่ชอบเล่นฟุตบอลแล้วก็เข้ามาสู่วงการฟุตบอลไทยคือหมายความว่าเคยเล่นในระดับสโมสร
ครับ อืม ครับ
ซึ่งตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันมันมีเยอะเหมือนกันนะมดนะ
ก็คือเอาง่ายว่าเข้าสู่ระบบของฟุตบอลอาชีพ
ตั้งแต่แม่อาชีพก็มี ตั้งแต่แม่อาชีพก็มี
ก็คือเป็นเข้ามาเล่นลีกแหละ
ครับ
ถ้าเป็นยุคที่พี่นึกออก ตั้งแต่ต้นเลย
นู่นเลย
ใคร
ตอนเป็นเด็ก
โอ้โห
สองพี่น้องท็อปกับไทย
โอ้โหพี่ต๊อบพี่ไทย
บินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
คือแต่ก่อนต้องยอมแล้วว่าไอ้สมัยเด็กอย่างผมเด็กงี้นะ หรือสมัยที่เราได้แบบเห็นดาราศิลปินเขาเตะบอลกัน
ครับ
พี่ท็อปพี่ไทยต้องเป็นหนึ่งสอง
ต้น
พี่น้องที่แบบโหเตะบอลเก่งมาก
อันนี้เราคือเอาดารามาเตะบอลนะแต่ว่านักบอลไปเป็นดาราเนี่ยมันก็มีเยอะยุคเก่าๆอย่างนะชัดชัยผลแพทย์อะไรเงี้ยเล่นฟุตบอลดังจนต้องไปเล่นหนังอะไรเงี้ยมันมี่พี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ มี อ่า อา ออกเพป
อะไรเงี้ยเคยมีแต่ว่าถ้าเอาเป็นดาราแล้วก็มาเล่นฟุตบอลถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ฮือฮาก็คือพี่ท็อปพี่ไทย
อืม อ่า
บินกับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมาเล่นในระดับสโมสรมันไม่ใช่บอลลีก
อืม
เขาจะเล่นบอลถ้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะถ้วยพระราชทานควีนคัพหรืออะไรเนี่ย
ก็เป็นบอลทัวร์นาเมนต์
แล้วทำประตูได้ด้วยโอ้โหภาพ
แกเล่นทีมอะไร
ไม่รู้ว่าช่อง7มีเปล่า
แกเล่นทีมอะไร
ราชวิถีไง
โอ้ราชวิถีในยุคนั้นนะ
แกเล่นราชวิถีหรืออะไรนี่แหละเล่นที่สนามศุภแล้วก็มีภาพน่าจะหม่งเข้าอ่ะ นั่นคือดาราที่เมื่อก่อนเป็นที่ฮือฮาติดตามเพราะแกชอบฟุตบอล
ติดตา ใช่
ปัจจุบันแกยังเล่นไม่เลิกเลย
ใช่ เล่นที่ไหน
อ่ะแกก็เล่นทีมเศรษฐี 3-1เล่นอะไรอย่างเงี้ยแกจะชงอะไรมาเขาระดับ
อ๋อ
เป็นเขาเรียกว่ากู้อะไรอ่ะ
อดใจไม่ไหว
อาสา เมื่อก่อนพี่ท็อปพี่ไทยบินกับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
อืม
แต่ว่าถ้าเอาฟุตบอลยุคใหม่เนี่ยผมว่าที่มันเริ่มต้นนะมันก็ตอนไทยลีกเนี่ยมันก็เริ่ม ยังไม่แข็งแรงมากแต่ก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว
อืม ครับ
นะครับ แน่นอนคนคิดถึงทีทีมังกรไฟศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
คือพี่แท่งเนี่ย เริ่มต้นกับเทโรเลยใช่ไหม
ใช่
ซึ่งเป็นเทโรยุค ของการลงทุนเยอะแล้ว
ยุคได้แชมป์อ่ะ
นักเตะทีมชาติล้นทีม
ครับ
แล้วแต่ก่อนอ่ะผมสมัยผมเป็นเด็กนะภาพของพี่แท่งก็คือจะได้ดูจาก หนังสือฟุตบอลสยามไง
แมงปอล้อคลื่น
หนังสือฟุตบอลสยามนี่ก็จะแบบตามถ่ายพี่แท่งเลยเหมือนจะมีเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีเล่มหนึ่งที่เหมือนเป็น
ใช่
pre-season ใช่ไหม
หน้าปกเลยอ่ะ
คือไปกับอยู่กับทีมอยู่ตลอดแล้วก็คว้าแชมป์กับทีมด้วย
ครับ ครับ
ก็จะมีภาพที่พี่แท่งถือถ้วยกับดัสกรใช่ไหม
ใช่
ที่เราได้เห็นภาพตรงนั้น
คือต้องเล่าอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนทีมแมงปอล้อคลื่นเนี่ยเป็นทีมฟุตบอลดาราที่ดังมากดาราศิลปินดังมากคนเล่นดีเยอะมากผมเคยไปทำสกู๊ปเคยไปทำเรื่องหลายครั้งและแมงปอล้อคลื่นเนี่ยเมื่อก่อนเขาเล่นอยู่ตรงสนามมีสุวรรณ
ก็คือทีมนี่หมอ ครับ
เล่นตรงสนามมีสุวรรณแล้วก็สนามหมู่บ้านใกล้ๆของเฮเพ้งครับผมจำเกซินี
เคซินี
แล้วก็
ตรงแยกเหม่งจ๋าย
เทโลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสุนทรมีสุวรรณเนี่ยเขาก็สนิทกับคุณวรวีคุณองอาจก่อสินค้าใช่ไหมเขาก็เทโลกับแมงปอล้อคลื่นก็จะสนิทกันเพราะว่านักบอลเทโลจะมาขึ้นรถที่สนามมีสุวรรณไปซ้อมที่หนองจอกทีเนี้ย
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็ยุคนั้นเนี่ยเทโลไม่มีใครสู้ได้อยู่แล้ว
อืม
มันเป็นยุคได้แชมป์
ครับ
นะครับแล้วก็เขาก็ไม่รู้อีท่าไหนไม่รู้แหละเขาก็เอาพี่แท่งมาเล่นด้วย
อืม
มันเป็นยุคของกันจริงๆก็คือเรื่องการตลาดอ่ะ
ใช่การตลาดแหละ marketing นี่แหละ
การตลาด ซึ่งพี่แท่งอ่ะดังอยู่แล้ว
ครับโอ้ดังมากดังอยู่แล้ว
แล้วก็แมงปอล้อคลื่นเนี่ยเขาก็เล่นกันอยู่ตลอด
อืม
นะครับเขาก็เอาพี่แท่งเนี่ยมาเล่นในเทโล
อืม
แล้วก็ให้ฉายาเป็นทีทีมังกรไฟ
ทีมังกรไฟก็ย่อมาจาก
แท่งทองไง
แท่งทอง
แท่งทองเทโลหรือแท่งเทโลหรืออะไรไม่รู้แต่เป็นศักดิ์สิทธิ์แท่งทองอ่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นดาราที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีภาพความทรงจำมากที่สุด
แล้วพี่แท่งอ่ะจริงพี่แท่งก็ ยุคหลังๆพี่แท่งก็ไปอยู่นะ กับทีมแบบจะสมุทรปราการมั้งเห็นว่าไง
มีชื่อ ทีมอะไรเงี้ย
ทีมแบบลีกล่างอะนะฮะก็อาจจะอันนี้คือการไปสร้างสีสันแหละ
ครับ ก็ยังเตะบอลอยู่นะ
แต่ว่าพี่แท่งเนี่ยต้องยอมรับเป็นผู้ชายที่ผมบอกเลยว่า ถ้าเราในเวลเรานะ
ครับ
แกเตะบอลดีมากเลยนะ
ดีดีดี
เก่งมากนะเตะได้สองเท้า
แล้วก็ ใช่
เรื่อง ทางบอลเรื่องอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้ก็ยังคุกคีอยู่กับฟุตบอลอยู่เพราะว่าที่บ้านแกในซอย
อืม ครับ เป็นสนามของแกสนามมีสุวรรณ
สนามมีสุวรรณเนี่ยตอนนี้แกก็เป็นเช่าใช่ไหม
สนามยะเทียม
เป็นสนามแมงปอแก
ใช่ใช่
ใครก็ลองขับเข้าไปดูฮะในซอย
ใช่ใช่
ถ้าวันไหนได้จังหวะดีๆก็จะเห็นคุณศักดิ์สิทธิ์กวาดพื้นคุยกับย่าแล้วก็แจมคนนู้นคนนี้
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนี่รุ่นเดียวกับกพลทองพับนะฮะ
โอ้โห พี่ป๋องดูหนุ่มกว่าเยอะ <laughs> แต่พี่แท่งเป็นคนรักษาร่างกายอยู่แล้ว
ได้ดี
แล้วก็ออกกำลังกายตลอด
ใช่
เตะบอลในแถบนั้นนะแกจะแจมอยู่ตลอด
ใช่ แกเป็นคนอารมณ์ดีด้วยแหละ
เพราะฉะนั้นพี่แท่งก็เลยอยู่ในชุดของเทโรชุดนั้น
แต่จริงๆแล้วเนี่ยแมงปอล้อขึ้นยุคนั้นเนี่ยนักฟุตบอลดีหลายคน
เตะบอลดีนะ
ดารานะ
ใช่
ถ้าเอาในความทรงจำของผมเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่านักบอลที่เล่นบอลดีมากๆคนหนึ่งที่ผมเห็นนะ
ครับ ครับ
ก็คือพี่เจี๊ยบผู้ชง
โอ้โห
รู้จักไหม
รู้จัก
เจี๊ยบผู้ชงโยธาพิทักษ์ที่เมื่อก่อนเป็นดาราดังด้วยเคยออกเทปด้วย
ครับ อืม
ผมว่าคนนี้เล่นดีแล้วก็พี่จอนบราโวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนพี่จอนเล่นแมงปอหรือเปล่าแต่พี่จอนก็เป็นนักฟุตบอลที่อยู่กับสินธนา อยู่สินธนาเลยนะ
ในยุคนั้นนะ
ซึ่งก็ยังเล่นดีนะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้แกจะ60แล้วนะ 60แล้วมั้ง
แก อายุแกก็ในระดับหนึ่งแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลมียังมีลายอยู่
มีลายนะ
มีทางบอลอยู่แม้ว่า แกจะมีความรู้สึกว่าแกเป็นคนทำให้ แมวสมยศเอ็นเข่าขาดก็ตามไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไอ้นี่ก็พูดไปเรื่อย
แมวสมยศล้มเองครับพี่
ไอ้
ถ้าสมมติว่าพี่
นั่นเดินยังลำบากเลย
ถ้าพี่จอนดูอยู่พี่จอนไม่ต้องไปเสียใจนะครับไม่เกี่ยวเพราะว่าจังหวะนั้นเขาอาจจะอยากจะไขว้ขาของเขาเองทุกวันนี้แกก็ยังอยู่กับสตาร์ไรเดอร์
ใช่ใช่ใช่
พี่จอนยังน่ารักอยู่นะครับ
น่ารักพี่จอห์นบาโวก็คือพี่จอห์นบาโวนี่เคยเล่นให้สินธนา
แล้วแกเคยเล่นบางกอกด้วยไหมพี่
ไม่แน่ใจนะแต่สินธนาพี่จำมาสินธนาจำได้
แต่ภาพสินนานี่ชัด
ใช่แล้วก็จริงๆในยุคนั้นน่ะมดจริงๆมันมีนักฟุตบอลระดับตัวท็อปเนี่ยมีชื่อเล่นในไทยลีกด้วยนะ
ครับ
บางคนไม่แน่ใจว่ามีชื่อหรือเปล่าแต่ว่าเคยมาเป็นสีสันเพราะว่าในตอนนั้นน่ะฟุตบอลไทยมันทำยังไงก็ได้
เอาใครมาก็ว่ากันไป
ให้คนได้ดู
ก็เอาจะลงทะเบียนอะไรเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
นะครับ นักฟุตบอลที่หน้าตาละไม้คล้ายผมห่างกันไม่เยอะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมชายเข็มกลัดสอนรามเทพิทักษ์เนี่ย
อันนี้
เคยเล่นไทยลีกนะ
<laughs> พี่เกิดมาแล้วนะเมื่อกี้
อันนั้นพูดเอาเองเอาฮาเอาฮา
พี่เต๋า
เอาสอนรามก่อนนะเพราะเต่าเรื่องยาวสอนรามนี่ก็เป็นนักฟุตบอลแมงปอล้อขึ้นเหมือนกัน
สอนราม ใช่
และเขาสนิทกับพี่ตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อนสอนรามนี่จะมีภาพขึ้นปกฟุตบอลสยามเลย
โคตรเท่นะแต่ก่อน
เพราะว่าเล่นกับทหารอากาศ
ทอ
ทอนะอันนี้ก็
แล้วผมแบบแสกกลางมีจอนนี่โอ้โหโคตรเท่
อันนี้คุณจำได้นะ
คืนปกจำได้
อันนี้ก็คือแน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องการตลาดเหมือนกัน
ครับ
สมชายเข็มกลัดเนี่ยไม่แน่ใจว่าเคยเล่นกับทีมทหารบกหรือเปล่า
ทบ
เคยเล่นใช่ไหม
ทบ
เพราะว่าตอนนั้นมันมีสองสมชาย
ใช่
สมชายไม้วิไลกับสมชายเข็มกลัดแต่อยู่ทีมเดียวกันนะ
ใช่ทบเหมือนกัน
เคยเล่นนะ
ใช่
แป๊บๆนะ
ใช่แต่ว่าพี่เต๋านี่ต้องโอ้ก็แกมาจากบอลนักเรียนก่อน
ผมถามมาแล้วเขาบอกว่าคนนี้ของจริง
ถามใคร
ถามคนในแวดวงมา
ของจริงเรื่องอะไร
เก่งไง
อ๋อ
คือสมัยก่อนที่จะมาเจอพจน์อานนท์ที่ บันได ตรงมาบุญครองเนี่ยนะฮะเขาติดทีมเยาวชนทีมชาติ14
อ่า
ปีมาแล้ว
ครับ
ยุคอาจารย์หลังแล้วก็เขาอยู่เทพศิรินเนี่ยเอาเป็นว่าคนเทพศิรินบอกผมว่าสมัยนั้นน่ะบอลจตุรมิตรเนี่ยมันไม่มีจำกัดอายุ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ลงเล่นได้เนี่ย
อืม
ตัวจริงเนี่ย
ครับ
มันต้องของแท้ใช่ไหม
อืม
เต๋าสมชายอยู่ม.4 ครับ
อืม
แต่ว่าลงเล่นตัวจริงให้กับจตุรมิตร
อ่า
นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดา
ก็คือบอลนักเรียนก็มีชื่อแต่เพียงแค่ว่าถ้าฟังประวัติแกไปเบนเข็มไปทางในแบบซะก่อน
มีชื่อ ไปเจอพจน์อานนท์ก่อนซึ่งก็ถูกแล้วนะ
ใช่ ดีแล้วนะพี่ดีแล้ว เพราะในรุ่นแกก็คือเป็นนี่ไงพี่ ธงชัยสุโกกี
พี่ธงจริงๆเป็นรุ่นพี่แต่เล่นทันกัน
อ่า การเล่นทันกันอยู่ในทีมเดียวกัน
พี่ธงเนี่ยบอกเลยว่าไอ้เต๋าเนี่ย
อืม
ถ้ามันไม่เลิกเล่นนะ
อืม
มันติดทีมชาติ
อ่า
นี่ธงชัยเขาการันตีมานะ
ใช่ไหม
ถ้างั้นก็น่าจะของแท้
เพราะว่าในเยาวชนทีมชาติก็ติดไปแล้ว
ติดไปแล้วใช่
อีกคนหนึ่งนี่น่าจะเล่าเรื่องพี่เต๋าได้ดีที่สุดก็คือคุณวรวุฒิศรีมะคะ พอเขาบอกว่าเขาใส่กันในสนามอยู่ ใส่กันในสนามหลังจากนั้นประมาณอีก30ปีต่อมามาเจอกันที่งานแต่งรีซอร์
ก็ใส่กันอีก
โอ้โห แหลกล้านนะวันนั้นนะโอ้โหกินกันเละเทะไปหมดเพราะพี่เต๋าเนี่ยในแง่ของการเล่นฟุตบอลแน่นอนก็ยังมีภาพตอนที่แก
เออ ใช่ใช่
เป็นดาราแล้วมาเล่นฟุตบอลเนี่ยโอ้โหที่สุดแล้วแล้วทุกวันนี้ก็ยังแข็งแรงนะพี่เต๋านะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
วิ่งมาราธอนแบบไตกีฬาไปโอ้โหสุดยอดพี่เต๋าเนี่ย
ถูก คือตอนผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมยังจำได้เลยนะคือก็เป็นวัยรุ่นยุค90ใช่ไหม
ครับ
ผมเนี่ยเป็นแฟนฟุตบอลสยาม
อืม
แล้วก็มันมีบอลนักเรียนเนี่ยรูปหน้าหนึ่งอ่ะเป็นรูปสมชายเข็มกลัดด้วย
อืม อ่า อือหือ
ผมก็ดูว่านี่เป็นดาราไม่ใช่เหรอวะแต่อย่างว่านะนักข่าวเมื่อก่อนเขาคงไม่รู้หรอกอย่างเราเมื่อก่อนเราเป็นวัยรุ่นเราอาจจะดูเธอกับฉันอะไรเงี้ยเคยอ่านไหมเธอกับฉันอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ใช่ อ่า โหหน้าตาพี่ไม่น่าอ่านเธอกับฉันเลย
<laughs> แล้วก็เห็นเฮ้ยสมชายเข็มกลัดไอ้นี่มันดารานี่หว่า
ไม่แต่ก่อนนะบอลนักเรียนเนี่ยมันก็จะมีภาพของคนที่เขาเรียกว่าดาราสมัยเล่นบอลนักเรียนเยอะนะพี่ที่ลงฟุตบอลสยามอ่ะ
เออ ใช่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 โอ้เยอะเยอะเยอะ
พี่แฮก พี่แบงค์วงแคสอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
พี่เลแมคโดนัล
เลแมคโดนัลล์นี่ทำลงไทยเออ
ใช่ หลายขั้นเลยอ่ะที่แบบ
อ่า
ได้ลงในฟุตบอลสยามจากบอลนักเรียนแต่คราวนี้อ่ะละพอพูดถึงการต่อยอดพี่เต๋าเนี่ยน่าจะชัดเจน
ครับ ครับครับครับ ใช่แต่ว่าอันนั้นก็คือมาเล่นเขาเรียกว่าอะไร
สร้างสีสัน
ก็มาเล่นสร้างสีสันแหละแล้วมันก็หายไปนะมันก็หายไปจนฟุตบอลไทยมันก็มาตอนเมืองทองอะ
ครับ
เมืองทองนี่กลายเป็นนักมวยฮะ
2009
แสนชัยสอคิงสตาร์หรือเปล่าหรือตอนไหนไม่รู้ว่า
ใช่ใช่ตอนนั้นประมาณนั้น
แสนชัยนี่มาซ้อม3 วันเลยนะ คือหมายความว่า
หมายหนึ่งวีคเนี่ยซ้อม 3 วัน
1 วีคมาซ้อม3 วันคืออย่างนี้เมืองทองเขาก็เก่งในเรื่องการตลาดอยู่แล้ว
อ่า
นักวันนั้นที่เขาขึ้นมาเนี่ยทีม
ใช่เขา มันมีมูลค่า
เขามีมูลค่าหมดแสนชัยตอนนั้นก็คือยอดมวยแล้วนะ
ใช่เก่งมาก
นักบอลเมืองทองเนี่ยซ้อมเสร็จแข่งเสร็จเนี่ยไปดูแสนชัยต่อยต่อนะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ
อันนั้นน่ะผมทันแหละ
ถูกไหม
ตอนทำข่าว
คุณเคยไปทำสกู๊ปเขาไหม
ผมจำไม่ได้ทำสกู๊ปหรือเปล่าวะแต่ว่าสิ่งที่เห็นคือพี่แสนชัยทุ่มเทการฝึกซ้อมมาก
ใช่
มาซ้อมตลอด
เห็นก็บอกกันอย่างน้อยอาทิตย์ละ3 วัน
แต่เพียงแค่ว่าโอเคณตอนนั้นต้องยอมรับฟุตบอลมาตรฐานมันสูงขึ้นแล้ว
ครับ
แล้วคุณภาพตัวผู้เล่นของเมืองทองก็โอ้โห
โอ้โห
ในยุค2000แค่2009นะ
อืม
ก็เต็มแทบจะทุกตำแหน่ง
อืม
แต่รู้สึกว่าพี่แสนชัยจะได้เล่นฟุตบอลรายการที่ภูเก็ตไหม
ได้ลงใช่ไหม
ได้เล่นแต่เป็นรายการพิเศษ
เพราะผมถามมาก็เหมือนว่าได้ลงเล่นอยู่นะ
ได้รายการพิเศษเพราะตอนนั้นเมืองทองมันโอ้โหมันแกร่งทั่วแผ่นจริงๆแต่ว่าพี่แสนชัยก็อยู่ในทีมชุดแชมป์
ครับ อ่า ครับ
ได้เหรียญแชมป์ไทยลีกด้วย
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเป็นหน้ากลางสยามฟุตบอลสยามแต่ก่อนก็ยังมีพี่แสนชัยอยู่
ครับครับก็เดี๋ยวนี้ก็ยังเตะบอลอยู่
ก็เหมือนกับเปิดโลกของนักมวยเหมือนกันนะที่มาเล่นฟุตบอลเพราะจริงๆนักมวยกับการเล่นบอลอ่ะมันอยู่คู่กันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ โอ้เยอะเลยนะตอนเนี้ย
โอ้ย
แต่เขาบอกว่าแสนชัยเนี่ยนะก็เตะบอลดี
เตะบอลดีมาก
แต่ว่าถ้าจะเอานักมวยที่เตะบอลดีเลยเนี่ยก็คือสมจิตจงจอหอ
ครับ พี่จิต
แต่ว่าพี่จิตเนี่ยไม่ได้มาเข้าสู่ระบบฟุตบอลไทย
เพราะว่าเขาก็ต่อยมวยกันจนเลิกกันเนาะ
ตอนนี้ก็คือแสนชัยก็ไปเตะเล่นเจอกับบัวขาวมั่งเจอกับรถถังมั่งอะไรเงี้ย
โอ้โหพี่แสนชัยดูเท้าซ้ายกันเนี่ย
เอา The Stadium ไปอุ่นเครื่องกับทีมนี้หน่อยไหม
ก็
คุณจะได้เจอของจริงสักทีเพื่อนไล่หวดเขาเนี่ย
พี่คิดว่าผมจะหวดเขาไหมล่ะ เขาไม่ต้องมาหวดผมคืนหรอกผมหวดเขาผมแข้งผมก็คงหักไปเอง
เอาเป็นว่าแสนชัยก็เป็นหนึ่งในเซเลบแล้วกันที่เข้ามาสู่ฟุตบอลไทยเป็นที่ฮือฮา
นี่ไงมันจะมานำมาสู่ดิวผมแล้วเนี่ย
ใค รคุณเล่าเลยใคร
ดิวผมเนี่ยที่มีส่วนสำคัญในการชูเสื้อ
อ่า
ของมนัสบุญจำนงกับสุพรรณบุรี
ล่ะ
พี่จำได้ไหมสุพรรณตอนนั้นจะอยู่ที่ดิวิชั่น2 แล้วก็
อ่า
ไปสุพรรณได้ยังไงวะผมจำไม่ได้ตอนนั้นผมทำข่าวอยู่สยามกีฬาแต่คราวนี้ผมก็จะทำ
อ่า อ่า
นอกจากฟุตบอลแล้วผมก็จะทำกีฬาอื่นด้วยหนึ่งในนั้นคือมวย
อืมอืมอืม
ซึ่งมันกลับมาจาก โอลิมปิกเกมส์ที่ปักกิ่ง
อ่า
ก็คือพี่สมจิตได้เหรียญทอง
ครับ
พี่มนัสได้เหรียญเงินแล้วผมก็จะตามทำข่าวพี่สมจิตพี่มนัสเนี่ยตามจนแบบแล้วพี่มนัสอีท่าไหนไม่รู้แกชอบเตะบอลแหละ
อ่า อืม
แล้วตอนนั้น ก็ไม่รู้เข้าหูสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีก็ไปเปิดตัวไปชูเสื้อเป็นเรื่องเป็นราว
อาชูแล้วเหรอ
ชูเลยแล้วก็
อ่า
ผมไม่มั่นใจว่าลงเล่นหรือเปล่านะแต่มีชื่อในทะเบียนไทยลีก
อืม อ่า
มนัสบุญจำนง
อ๋อเหรอผมจำไม่ได้ฮะ
มีถ้าจำไม่มันมีภาพเลยบ้าเปิดตัว
อ่ะแล้วคุณไปเกี่ยวกับดิวเขายังไงก่อน
ก็ผมทำตามทำข่าวไง
อ๋อคือเขาตามทำข่าว
แล้วผมก็ แล้ว ก็ตามคุยว่าเอ้ยพี่จะยังไงบ้างอันนี้เดี๋ยว
อ๋อ
ถ้างั้นก็ทำข่าวไปเลยไหมครับชูเสื้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
สมจิตมนัสเนี่ยทำอะไรก็เป็นข่าวหมด
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ถูกไหมหนึ่งในนั้นก็แต่ก่อนผมตามพี่สมจิตไปอัดชิงร้อยชิงล้าน
อ๋ออ๋ออืมอืม
ไป อะไรเงี้ย
ต่อไปกำลังที่พี่ได้เหรียญทองกลับมาอืมอืมอืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในดีลของนักมวยที่จำได้คือพี่มนัสนี่แหละแต่ก็แน่นอนแหละก็ด้วยความเป็น
ครับ
บอลอาชีพแล้วอ่ะมันก็ยากแล้วพี่เปิ้ล
อืม มันไม่ใช่อยู่แล้วถูกไหมอืม
ใช่เพราะอย่างนักมวยหลังจากนั้นก็มีมาเรื่อยๆใช่ไหม สุดสาคร
สุดสาครมีชื่อเล่นมีชื่อเล่นเหมือนกัน
ใช่
นะครับมีชื่อเล่นทีมสมุทรสงครามสมุทร
ไม่แน่ใจทีมไหน
อะไรจำไม่พัทยา
พัทยาใช่ใช่ใช่
พัทยา อ่าแล้วก็มีโอ้หลังจากนั้นมันก็เริ่มมีเยอะนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบตัวท็อปดังมาก
ครับ
นะครับมีบอกศิลปินดารานักร้องเนี่ยมีชื่อเล่นส่วนใหญ่จะเป็นหลีกล่างไม่หมด
ลีกล่างครับส่วนใหญ่
โก้บีมิก
โกบีมิกนี่จะเป็นยุค ดิวิชั่น 1กับตำรวจ
ครับ
ก็ยุคพี่ชัยยงทำมั่ง
ตอนนั้นเขากับรีซอร์ใครหล่อกันอ่ะอยู่ในทีมเดียวกันอยู่กันได้ไหม
ผมว่าโกบีมิกทันรีสอร์ทปะวะ
ทันไหมทัน ผมเคยนี่กันอยู่นะ
เล่นด้วยกันเหรอ
อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่แต่โกบีมิกเนี่ยยุคนี้เลยยุคมานิดน้อยเวทอะ
อ๋อ
ยุคนู้นเลยพี่ ยุค แบ็กซ้ายแมวชื่ออะไรนะ
กฤษดาประกอบของกฤษฎีประกอบของ
กฤษฎีประกอบของยุคที่เล่นที่คลองจันทน์นะพี่
ครับครับครับ
แล้วโกบีมิกเนี่ยยิงประตูได้ด้วย
ยิงได้ด้วยเหรอ
ยิงประตูได้ด้วยในเกมถล่มนครสวรรค์ทีมเพื่อนเพื่อนผมเละเทะเลยมันบอกว่านครสวรรค์มาไม่ครบด้วย ก็เป็นภาพของก่อนที่จะเป็นอินซีเพื่อนตำรวจอ่ะ
<laughs> อ๋อมันก่อนนู้นเลยอ๋อแต่ว่าโก้บีมี่เขาก็เป็นคนเล่นบอลประจำอยู่แล้ว
ก่อนจะยุคนู้นเลย เล่นบอลเก่งอยู่แล้ว
ถูกไหม มีใครอีกอะยุคหลังๆก้องห้วยไร่
ครับ
ก้องห้วยไร่นี่มีชื่อกับสมุทรปราการแต่ว่าเหมือนเขาก็ยอมรับว่าเขาเอาแค่การตลาดไง
ใช่ใช่
แต่เขาเป็นคนเล่นบอลที่ก็มีความเร็วนะ
ถูกต้องโอ้ยเตะเล่นฟุตบอลดีเลยล่ะ
มีความเร็ว ใช่ไหม
แล้วก็นี่ไงพี่ไผ่พงศธรไง
ไผ่พงศธรที่เล่นบอลดีมาก
พี่ไผ่พงศธรนี่คือเล่นแล้วยิงประตูได้ด้วยนะ
อืม
สมุทรสงครามยโสธร
อ่า
ธนบุรีซิตี้
อืม
แกเคยยิงประตูได้ผมจำได้พี่ไผ่พงศธร
เคยเตะเล่นกันอยู่ หลบกันเหลี่ยมมันขบกันอยู่
อุ้ย
เล่นสนามอาจารย์สมานอยู่
มีเหลี่ยมควบกันด้วย
หมายถึงว่าผมหนีเขานะ
<laughs> พี่บ่าววีไง
พี่บาวีมีชื่อเล่นไหม
แต่ผมว่าน่าจะไม่น่าจะไหวสมุทรปราการ FC
เคยมีชื่อแต่ไม่รู้ได้เล่นหรือเปล่า
ที่แกน่าจะเปิดตัวพร้อมๆกับพี่ดาวขำมินที่มาเป็นโรนัลดินโญ่ ในยุคที่เราจำกันได้
เอาว่าฤดูกาลนี้เนี่ยมีชื่อของแท็กพลันยู กับ นครสวรรค์นะครับปีนี้คือไทยลีก3มีชื่อของแท็กพลันยูอยู่
ครับ
นอกนั้นก็เหมือนจะไม่ค่อยมีใครแล้วนะ
คุณโตโน่ไหม
เอาโตโน่โอ้โหนี้โตโน่นี่หลายสโมสรมากโอ้ลืมไปได้ยังไงตอนนี้ไปถึงขั้นเป็นประธานสโมสรแล้ว
<laughs> ครับผมตกกระไดพลอยโจร
รักษาการประธานสโมสรเกษตรศาสตร์แล้ว
อยู่เกษตรศาสตร์ คุณโตโน่นี่เขามีชื่อใน AFC Champions League ผมจำได้แหละ
การบุรีใช่ไหม
AFC Champions League กับราชบุรีในยุคที
เออใช่ใช่ใช่
่ bubble อ่ะแข่งแบบ bubble อ่ะ
ใช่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 
ผมยังจำได้เลยว่าตอนที่ผม preview ที่ True Vision อ่ะ
อ่า
ผมเรียกว่าคุณโตโน่อยู่เลย <laughs> แล้วก็มีคอมเมนต์มาว่าทำไมต้องเรียกคุณโตโน่ด้วยในการวิเคราะห์ฟุตบอลคือมันแปลกๆนึกออกไหมแต่ว่า
อ่า โตโน่พาคินใช่ไหม
ปากินก็ถือว่าเป็นคนที่ชอบฟุตบอลแล้วก็ไปสนิทชิดเชื้อกับคุณจักรพันธ์พรใสไง
ครับ อ่า
เขาก็เลยติดสอยห้อยตามอยุธยายูไนเต็ดไง
อืม
จากอยุธยายูไนเต็ดก่อนพี่เบิ้ล
เล่นเยอะเล่นหลายที่
แล้วก็ไปขอนแก่นมั้ง
ครับครับ
นะครับขอนแก่นแล้วก็เนี่ยล่าสุดก็คืออยู่ที่เกษตรศาสตร์
ครับ
ก็เป็นว่าโอเคมันก็เป็นสีสัน
เป็นสีสัน
แต่ประเด็นของมันก็คือ เลเวลของฟุตบอลอาชีพเนี่ยมันก็เป็นเลเวลที่เนี่ยผมเลยอยากจะพูดเหมือนกันว่าบางทีเราเห็นคอมเมนต์ของคนแบบแฟนบอลนะแบบนักบอลไทยมันหนูมันไม่เก่งมันไม่นั่นไม่นี่เนี่ยมันคือเลเวลที่เราเห็นได้ชัดของความแตกต่างของนักฟุตบอลอาชีพนะ
อืม อืม ครับ
นักฟุตบอลที่เล่นกันเนี่ยอย่างพวกดาราอย่างเงี้ยบางคนเราเห็นว่าเฮ้ยเล่นบอลดีนะ
อืม อืม
พอเข้าไปถึงระดับที่แบบจะไปเล่นอาชีพอ่ะ
อืม
นี่ไม่ต้องทีมชาตินะพี่เบิ้ล
อืมอืมอืม
คนละเลเวลนะ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
เราเลยคุยเนี่ยตั้งแต่ไล่เรียงกันคุยกันมาเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีใครที่เป็นผู้เล่นที่สามารถจะเล่นอย่างต่อเนื่องได้เลยถูกไหมครับ
ครับครับครับใช่
ในยุคของที่เราคุยมาตั้งแต่ยุคเก่าถึงยุค
อ่า
ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันทำให้เห็นถึงมาตรฐานของฟุตบอลบ้านเราเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ว่าไม่ใช่แบบอยู่ดีๆคุณจะเอาแค่ชื่อเสียง
อืม
เอาแค่การตลาดมาอย่างเดียวแล้วก็สะท้อนไปถึงทีมด้วย
อืม อืม
บางทีทีมก็คงจะเห็นแล้วแหละว่า
อืม
ไอในสนามอ่ะ
ครับ
ก็สำคัญ
ใช่
ไม่ใช่จะเอาแค่นอกสนามแล้วอยู่ดีๆคุณจะเอาคนที่แบบเอาชื่อมีชื่อเสียงด้านศิลปินดาราลงไปแล้วเล่นไม่ได้เนี่ย
อืม
ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
มันก็แยกออกให้เห็นเหมือนกันนะ
มันเป็นเรื่องของมุมมองนะคือถ้าคุณมองให้ซีเรียสคุณก็มองให้ซีเรียสได้
อืม ครับ
ว่าเฮ้ยมันเป็นฟุตบอลอาชีพคือพวกนี้เขาก็มีอาชีพของเขาอยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอเขามาทำตรงนี้เขาไม่ใช่นักฟุตบอลอาชีพหรอก
ครับ
คุณมองอย่างนั้นคุณก็มองเครียดได้แต่ถ้าผมไปถามคนทำทีมมาเขาก็บอกว่าอ่ะมองอีกมุมหนึ่งก็คืออย่างลีกไทยลีก3อะไรเงี้ย
อืม
squad ทีมมันขึ้นทะเบียนนักเตะได้เยอะหมด
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องการตลาดทำยังไงก็ได้ให้มีคนสนใจให้สปอนเซอร์เข้าให้แฟนบอลเข้ามันก็เลยมีการใส่ชื่อพวก
อืม
ดารานักร้องศิลปินอะไรพวกนี้ใส่ชื่อขึ้นไปแต่ถ้าคุณเอาความเป็นเลิศเนี่ยคุณก็ไม่ต้องพูดเยอะคุณดูในไทยลีกอะทีมในข่ายลุ้นแชมป์มีใครทำไหมล่ะ
อืม
มันไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอยู่ที่มุมมองว่าคุณจะมองให้มันเป็นเรื่องซีเรียส
ใช่ คนซีเรียสบอกโอ้โหไปเบียดโควต้าเด็กหมดเนี่ยเด็กดาวรุ่งไม่ได้เล่นซ้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือไม่ ก็บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องการตลาด
คน คนมันคิด
คุณมันคิดได้ใช่ไหม
คนมันคิดลบมันก็ลบไปหมด
แต่ว่านักกีฬาดังๆเซเลบดังๆระดับโลกอ่ะที่เขาไปเล่นกับสโมสรขำๆเนี่ยมันก็มีเยอะนะคุณเคยเห็นยูเซนโบไปเล่นไหม
อืม อืม ก็แมนยูไง
เขาจะเตะให้วิ่งมันก็ไม่เหมือนวิ่งในสนามไง
แค่ซ้อมก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันก็มีคนที่แบบเป็นดาราไปเล่นมันก็เป็นขำๆอ่ะแต่ของเรามันอาจจะเกินไปตรงที่ว่ามันถึงขั้นเป็นการลงทะเบียนอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ อ่า ถูกต้องถูกต้อง ใช่ก็มองเป็นสีสันแหละครับ
สีสัน
ก็คืออีกเรื่องหนึ่งการตลาดคือการเปิดตลาด
ครับ
กับการที่มีแฟนคลับของศิลปินดาราเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่จะได้เข้ามาดูฟุตบอล
อืม ครับ
เข้ามาชมเข้ามาได้เห็นอาจจะเป็นการต่อยอดอะไรบางอย่าง
อืม อืม
หรือว่าในยุคนึงเราก็อาจจะมองว่ามันอาจจะเป็นการ ดึงดูดสปอนเซอร์ใช่ไหมผู้สนับสนุนอะไรเงี้ยก็มองไปในแง่ที่ดีแหละเพราะสุดท้ายที่เราสรุปกันเนี่ยก็คือคนที่เราเล่ากันมาเหล่านี้ก็ไม่ได้มาทำให้ระบบของฟุตบอลอาชีพมันพังนะ
อืม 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 ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรไม่ได้เขา
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อะเข้ามาด้วยความหวังดีด้วยซ้ำที่จะช่วยให้มันบูม
ใช่ใช่ ฮะเพราะฉะนั้นก็เป็น อีกสีสันหนึ่ง
ครับ
นะครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะมีอยู่ตลอดนะพี่เบิ้ลนะ
ครับ คงมีแหละคงมีแหละ
เพราะผมเชื่อว่าคนที่รักเล่นฟุตบอลชอบฟุตบอลอ่ะ ความฝันหนึ่งก็อยากที่จะมีส่วนร่วม
ครับ
กับฟุตบอลอาชีพใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็เอาว่ามันเป็นเรื่องของสีสันฟุตบอลไทยที่
ครับ
เราเอามาคุยกันวันนี้ก็แล้วกันเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่มีอยู่มาตลอดนะ
ถ้าสมมติข้องใจฝีเท้าก็คุยได้ว่าเดี๋ยว The Stadium มี The Stadium FC แล้วนะก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเจอพี่เบิ้ลเนี่ย
อยากเจอทีมรถถังอ่ะ อยากแตะลอดดากสักสองที
รถถังมันโหดมากนะพี่ผมเคยเตะบอลมันนะ
เตะผมทันปะล่ะ โอ้แอคทีฟาย กินค็อกซิเคิลดีกว่า
อ่ะ ก็โปรโมทเลย FC ทีม The Stadium มีแล้ว
เด้อ ชื่อทีมยังพูดไม่ถูก เลย
The Stadium FC มีแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ชุดจากอาลีมานะครับก็ใครข้องใจมาได้คอมเมนต์มาด่ามาได้นะกับพี่เบิ้ลเนี่ยมาเลย
ครับผม ได้มดมันก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> เจอกันนะครับกับ
โอเค ขำๆ
EP หน้า
ขอบคุณ
Coxicle
คอกซิเคิลด้วย
Thailand นะครับ
ครับ
เจอกัน EP หน้าครับผม